ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผมบอสคิดบวกนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาอ่านต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับผมเว้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ นับว่าเป็นอันตรายแก่แฟรงคลิน และเป็นอันตรายอย่างมากทีเดียว ด้วยเหตุนี้เอง แฟรงคลินจึงตกลงใจที่จะทำให้ผู้ชายผู้นี้ชอบเขา แต่จะทำอย่างไรดี นั่นเป็นปัญหา ด้วยการกระทำประจบประแจงศัตรูคนนี้หรือไม่ได้จะเป็นการยุให้ชายผู้นี้เกิดความสงสัยมากขึ้น และอาจจะดูถูก ดูแคลนเขาได้ แฟรงคลินเป็นคนฉลาดและมีสติปัญญาล้ำเลิศ ฉะนั้นจึงไม่ยอมทำให้ฝ่ายหนึ่งมอง เห็นทนโถ่เข้าจึงทำ ในสิ่งตรงข้าม เขาขอร้องให้ศัตรูผู้นี้ช่วยเหลือเขา บางอย่าง แฟรงคลินไม่ได้ขอยืมเงินสิบเหรียญ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาขอความช่วยเหลือซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งยินดี ความช่วยเหลือซึ่งบันดาลให้ใจ อันเต็มไปด้วย ทิฐิของอีกฝ่ายหนึ่งอ่อนลง ความช่วยเหลือซึ่งแสดงว่าให้ความนับถือ ความช่วยเหลือซึ่งไร้คนเจือปนอยู่ด้วยกัน อาการยกย่องของแฟรงคลินในวิชาความรู้และความก้าวหน้าของเขา ต่อไปนี้คือเรื่องต่อจากที่เล่าไว้แล้ว ซึ่งมาจากคำบรรยายของแฟรงคลินเอง ข้าพเจ้ารู้ว่าเขามีห้องสมุดซึ่งประกอบด้วยหนังสือดีที่หายากอยู่เล่มหนึ่ง ข้าพเจ้าจึงเขียนจดหมายถึงเขา แสดงความประสงค์ว่าอยากอ่านหนังสือเล่มนั้นเหลือเกิน และขอร้องให้เขาช่วยเหลือข้าพเจ้าได้มีโอกาสยืมมันสักสองสามวัน เขาส่งมาให้ข้าพเจ้าทันที และข้าพเจ้าส่งคืนภายในหนึ่งสัปดาห์ พร้อมด้วยจดหมายอีกหนึ่งฉบับ แสดงความขอบคุณอย่างแข็งขันต่อความเอื้อเฟื้ออันนี้ ครั้นเมื่อเราพบกันในครั้งต่อมาที่สภาเมือง เขาพูดกับข้าพเจ้าซึ่งเขาไม่เคยปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน ด้วยความสุภาพอ่อนโยนอย่างยิ่ง และต่อมาภายหลังเขาแสดงกิริยาท่าทีว่ายินดีช่วยเหลือข้าพเจ้าในทุกๆกรณี เหตุนี้เอง เราจึงกลายเป็นเพื่อนรักกันอย่างแน่นสนิทและมิตรภาพของเราดำรงอยู่ด้วยดีจนกระทั่งเขา เขาตายจากไป เบนจามิน แฟรงคลิน ตายไปแล้วเป็นเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แต่จิตวิทยาที่เขานำมาใช้ จิตวิทยาผูกมิตรด้วยการขอร้องอีกฝ่ายหนึ่งให้ช่วยเหลือเขา จะคงดำรงอยู่ชั่วกาลนาน ครั้นแล้วมาวันหนึ่ง นายแอมเซนใช้เทคนิคใหม่ ซึ่งเทคนิคซึ่งทำให้บัญชีการค้าระหว่างบริษัทของเขาและนายคนนี้เปิดออกกว้าง กลายเป็นเพื่อนกัน และได้รับคำสั่งซื้อจากสิ่งของ สิ่งของจากเขามากๆเสมอ บริษัทแอมเซนกำลังจะเจรจาซื้อร้านเพื่อเปิดเป็นสาขาใหม่ ณ ตำบลควีน ในเกาะลองไอแลนด์ เป็นตำบลซึ่งเจ้าของร้านติดตั้งเครื่องประปารู้จักดี และเป็นเครื่องที่เขาติดต่อกับลูกค้า มากรายเป็นประจำ มันเป็นสภาพการณ์ใหม่ นับเป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่เจ้าของกิจการประปาผู้นี้ทำตนให้เกิดความรู้สึกเป็นคนสำคัญ ด้วยการเรียกเขี้ยวคำรามคนเดินตลาดและไล่ออกจากห้อง แต่คนเดินตลาดผู้นี้วิ่งวิงวอนขอคำแนะนำจากเขา คนเดินตลาดซึ่งทำงานอยู่กับบริษัทขนาดใหญ่ต้องการความเห็นของเขาว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะเปิดสาขาขึ้นที่นั่น เชิญนั่ง เขาพูด และเก้าอี้มาให้ตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมง ต่อจากนั้นเขาคุยกันอย่างยาวยืดถึงประโยชน์อันดีงามเป็นพิเศษของตลาดการค้าเครื่องประปาในตำบลควีน เขาไม่เพียงแต่เห็นดีเห็นชอบในสถานที่ซึ่งจะเปิดร้าน เมื่อเขาลากลับเย็นวันนั้น นายแอมเซนกล่าว ในกระเป๋าของผมไม่เพียงแต่มีคำสั่งซื้ออุปกรณ์ประปาจำนวนใหญ่ หากผมได้ลงรากฐานอย่างแน่นแฟ้นในการค้าขายติดต่อกับเขา เวลานี้ผมเล่นกอล์ฟกับเขาผู้นี้ ผู้ซึ่งเคยขู่คำรามและเห่าผม เมื่อไม่กี่ปีมานี้ นายเคนไดได้พบกับความทุกข์เป็นร้อนเนื่องจากไม่สามารถที่จะให้นักธุรกิจ ผู้รับเหมา และสถาปนิกตอบจดหมายขอรู้รายงานบางอย่าง เมื่อครั้งนั้นเขามักได้รับตอบจากสถาปนิกและวิศวกรเกินไปกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นานๆ สักหนหนึ่ง ถ้าได้รับถึงสองเปอร์เซ็นต์ เขาจะถือว่าดีมาก และถ้าสามเปอร์เซ็นต์ก็จะถือว่าดีเยี่ยม และถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ถ้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะยอมโค้งคำนับในฐานะสิ่งมหัศจรรย์ทีเดียว และจดหมายฉบับนี้นำผลมาสู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าอัตรามหัศจรรย์ถึงสี่เท่าตัว และคำตอบเหล่านั้นยืดยาวตั้งแต่สองถึงสามหน้ากระดาษ เป็นจดหมายซึ่งมีการแนะนำและร่วมมือฉันมิตร ผมสงสัยว่าท่านพอช่วยผมพ้นจากความลำบากยุ่งยากอันเล็กน้อยได้บ้างหรือไม่ ราวปีหนึ่งมาแล้ว ผมได้เสนอบริษัทว่าสิ่งที่สถาปนิกต้องการอย่างที่สุดก็คือแคตตาล็อกของยอห์น แมนวิน ซึ่งแจ้งรายการอย่างละเอียดเกี่ยวกับเครื่องก่อสร้างและเครื่องอุปกรณ์ในการซ่อมแซมและดัดแปลงรูปบ้าน แคตตาล็อกที่สอดมานี้คือผลงานแห่งการเสนอของผม นับว่าเป็นเล่มแรกสำหรับแคตตาล็อกประเภทนี้ ผลจะปรากฏขึ้นอยู่ในรูปใดก็ตาม ท่านจงนอนใจเถิดว่า ผมยินดีอย่างยิ่งในความร่วมมือของท่าน ขอบคุณ ด้วยความสุจริต เคน อาได ผู้จัดการแผนกส่งเสริมการจำหน่าย ขอบอกกล่าวสักสองสามคำ ข้าพเจ้ารู้จากความเจนชัดในชีวิต ว่าผู้ที่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้ บางท่านจะพยายามเขียนจดหมายด้วยการใช้จิตวิทยาอย่างเดียวกัน แต่ยังมีสิ่งที่ขาดตกบกพร่องอยู่ กล่าวคือพยายามเขียนด้วยการยกย่องสรรเสริญอีกฝ่ายหนึ่งเสียเลิศลอย โดยขาดความจริงใจ ขาดความรู้สึกนับถืออันเที่ยงแท้ แต่เต็มไปด้วยความประจบ สพและความไม่สุจริตใจ เทคนิคของเขาเหล่านี้จะไม่บันดาลผลอย่างใดเลย โปรดจำไว้ว่าเราทั้งหลายต่างกระหายที่ได้รับความยกย่องนับถือและความเป็นคนสำคัญ ซึ่งเรายินดีทำเกือบทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนี้ แต่ไม่มีใครต้องการความไม่สุจริตใจ ไม่มีใครต้องการคำพูดประจบสพ ข้าพเจ้าขอย้ำ หลักการทั้งหลายที่สอนไว้ในหนังสือเล่มนี้ จะปฏิบัติได้ผลก็ต่อเมื่อนำออกมาใช้นำใส่ใจจริง ข้าพเจ้ามิได้สนับสนุนให้ปฏิบัติด้วยการใช้เล่ห์เหลี่ยมอย่างใดทั้งสิ้น สิ่งที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้ล้วนแล้วแต่มีวิธีที่จะนำท่านไปสู่วิถีชีวิตแบบใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ